สวัสดีพี่น้องมากมากกินข้านุงข่อยเนาะเพราะว่าอันกินข่ากับแก้วปลาแดกกับทอดปลากับไข่พี่น้องสามอย่างเพราะว่าเมื้อนี้ไปขางนอกมากกินข้าเจ้าค่ะมื้อนี้กินข้าเจ้ากัะแก้วแมงดาแก้วปลาแดกคือเกาล่ะพี่น้องของแ่บประมาณนี้ลเราจะมาด้วยบ้านนี้เด้อบ่มีพักจะมื้อนี้บ่มีพักเ่ได้กินพัก กินแบบง่ายๆพี่น้องปลาอืมใครันก็เลี้ยงเออๆอยู่ใครเลี้ยงๆแสบอยู่พี่น้องอาหารจานเดียว คอข้ามไปเก็บพักพี่น้องเขาก็มาจาก้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเขามาจาก้างนอกก็เลยมาก,กินข่าวกินข่าวก็เลยชิเก็บกิบก็น,าากนาก่าจะหน่อยวะก็เลยกีบพี่น้องอันนี้กับปลาใสาหมอนนี่ไงก็จะกินประมาณหนึ่งเลยครับพี่น้องกินประมาณ ประมาณนี้จากกินผู้เดียวกับแซ่บผู้เดียวน้องพี่น้องอ่ะประมาณนี้ แดงคือกระเพาเผ็ดดอกพีดกระไดไม่ค่อยเพ็ดพี่กระปูกเองพี่น้องปลูกได้ก็ไม่เฮ็ดแก้วเฮ็ดยังตำแก้วกินแก้วปลาแน่แก้วปลาแดกนะแก้วกุ้งนะไม่เฮ็ดกินแก้วมังดา อหอมห้วยพี่น้องเพราะว่าถึงมันสีแซ่แข็งมากแต่ว่ามันก็ยังมีรสหอมอยู่นม่งดาก็ได้เป็นแบบอาหารบ้านเราพี่น้องมันจังยูถั่เป็นอาหารสี่เันก็บ่คคลอยู่สองะประมาณ แดกแดงจึงคืแดงสีมันซื่อๆหรอกพี่น้องคว้วเพชรก็มีน้อยเดียวความเพชรก็ง่ายๆเหรอ กินต้องมือกินต้องสอนน้องก็มากกินสอนสอนพี่น้องสอนสอนมันเคลียร์ใสเคลียรขวานบอแสบสอนสอนจนน้ำแกงก็ใส่มือแค่น้ำแสบประมาณนึงมาเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากกินกินน้ำก๋อยมา แ,บบแสบๆแสบๆประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องกิบเนีย่ยสีหนาเอาด้วยนะสีะหานะที่เดี๋ยวกอนสีเศร้จาจังใดก็เดี๋ยวจงังบากันอีกเท่ยนะพี่น้องนะ แบบขัวไก่ขัวไข่บมานเนี่ยจากสี่เดียวไว้ซ้ำหนึ่งก็นะับพี่น้องลิปนี่มันเาีวเนาะเดี๋ยวมียงังดีเดี๋ยวก็สิโพดให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ขอบคุณได้หลายจ้ะพี่น้องขอบคุณจ้าออาหารประมาณนี้ละจาะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย